นี่นะคะ อยู่บนยอดเขา เขาอะไรก็ไม่รู้
รอบนี้เราจะพาแม่มาฆ่า ที่นี่เขามีน้ำตกจำลองด้วยนะ นี่ครับ หมูกระทะของเรา
อ่ะลูกอ่ะ
กินคลายหนาว
น้ำจิ้ม จิ้มไปที่
อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ เช้านี้ที่บวกแจ่ม
บวกจัด
บวกจั่นไม่ใช่บวกแจ่มบวกจั่นนะครับ ที่นี่ดีครับ วิว 360 องศา สวยสุดๆ ที่พักก็โอเค นอนสบายครับ ที่พักดีมาก แต่ละเต็นท์วิวไม่ชนกันนะครับ ไม่มีวิวไม่มีเต็นท์อื่นมาบังทัศนวิสัยใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ บริการที่นี่สุดยอดนะครับ ก็ดูแลเอาใจใส่นักท่องเที่ยวที่มาพักอย่างดีนะครับ จะติก็แค่นิดเดียวคือทางเข้ามาโหดเกิน <laughs> ก็ถ้าใครเอารถเข้ามานะครับ ก็อาจจะต้องเช็คสมรรถนะรถนิดนึง แล้วก็ต้องขับขี่อย่างปลอดภัยนะครับ เพราะว่าทางค่อนข้างจะสมบุกสมบัน แล้วก็ชันเอาเรื่องเลย แต่ถ้าผมขึ้นมาได้ คันอื่นก็ขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ใช่ไหมต้อม
ใช่
นะ ตอนนี้เรากินอาหารเช้าอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเช็คเอาท์ออกแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคงจะตะลอนเที่ยวกันแถวๆนี้ต่อ ก็ไปดูครับว่าเราจะไปไหนกันต่อ
นี่นะคะ อยู่บนยอดเขา เขาอะไรก็ไม่รู้ นี่เขาขับรถ ขึ้นมาได้ ขึ้นมาไม่ปรึกษาใคร เขาปลูกดอกไม้เพิ่มอ่ะ
นี่กำลังปลูกดอกไม้เพิ่ม
นะ เขากำลังปลูกดอกไม้เพิ่มนะคะ เดือนหน้ามาเที่ยวกันนะคะ
ไปแล้วครับ
นี่มันใช่ทางรถที่จะขึ้นมาไหมคะแบบนี้
<laughs> ทางสองเส้นด้วยนะไม่ใช่ทางเต็มเส้น
อันนี้คือเขาไม่ได้ทำไว้ให้เราขึ้นมานะคะ แต่เรา ทะลึ่งขึ้นมาค่ะ เราหาทางเข้าที่จอดรถไม่เจอเราทะลึ่งขึ้นมาค่ะ เนี่ยเมื่อวานที่ตั้มชี้อะ ให้เข้าทางเนี้ย แล้วเหมือนใครบอกมันไม่น่าจะใช่ทางรถเข้า
ตื่นเต้นไหมครับ <laughs>
จะมีทางที่ตื่นเต้นกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ยังจิบจิบเบาเบาเบบีโอ้ย ของก็เยอะแยะหมดเลย เอาแล้ว คันขาวจะลงได้ไหม
จะลงได้ไหม
ลงได้หรือเปล่า ถอยค่ะถอย
งานเข้าครับ
งานเข้าข้างหน้าอะไรคะ วีออสเหรอ วีออสตกหล่มไปแล้วนะคะ เรียบร้อย
ตอนนี้เราลงมาจากบวกจั่นแล้ว แล้วเราก็จะพาคนแก่มาปล่อยเกาะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เราจะพา คุณแม่และป้าๆมาปล่อยแก่ที่โป่งแยงจังเกิลนะครับ ขู่เขาไว้เยอะด้วยว่า <laughs> นี่นะครับ แก๊งผู้สูงวัย โอเคฮะ เดี๋ยวเราจะพาทั้ง3คนไปเล่น อะไรนะ roller coaster 150 บาทก็เสียวได้นะครับ จะดูกันว่าเขาจะกล้าลงกันไหมแต่ผมถ้าเกิดลงผมคงต้องขับทั้ง3รอบเลย เพราะว่าต้อมก็ขับไปได้ ผมสนุกอยู่คนเดียวรอบเนี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเจอกันครับผมครับ เตรียมตัวเตรียมใจหรือยังครับแม่
กล้า50 50
50ไม่ได้
50
คนอื่นไม่ลงไม่เป็นไร แต่ว่าแม่ต้องไป เพราะว่านี่คือ ภารกิจของแม่ เราเคยมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่เราเล่นแล้ว
รอบนี้เราจะพาแม่มาฆ่า
พาแม่มาเล่น
ตอนนี้แก
ครั้งหนึ่งในชีวิต
คนแก่นั่งอยู่ตรงนู้นนะครับ แค่เดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว สรุปยังไงครับแม่
เล่นแล้วเรียบร้อย สู้ๆ
<laughs> เดี๋ยวเล่นอะไรด่ะ ป้าแต๋วก็ไม่เล่นดูสิเนี่ย
เล่นไลน์ไง
ไม่มีคนเล่นเลย สรุปไม่มีคนเล่นเลยนะครับ ไม่มีใครใจถึงเลย
หนูถ่ายไปดูซิว่าคิวขนาดเนี้ยใครจะถึงอ่ะ
แต่ว่า คิวมันก็ยาวจริงๆครับ
คิวยาวมากเลย
คิวยาวมากเห็นคิวข้างหลังไหม
นี่ไม่ใช่หางแถวนะ
นี่ ไม่ใช่หางแถวนะครับ อันนี้คือช่วงต่อเฉยๆมัน ยาวไปอีก นู้ทะลุไปจนถึงที่จองตั๋วครับ ก็เลย สงสัยก็คงดื่มด่ำบรรยากาศอย่างเดียว เดี๋ยวไว้คราวหน้าครับ คราวหน้าค่อยมาอีกทีนึงเดี๋
มีคราวหน้าอีกเหรอถ้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
ยวมาอีก ถูกวันที่หนึ่งเดี๋ยวต้อมต้องมาแก้บนอีกรอบ
ต้องจะบิน
โอเคครับ เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ
ไป
แวะกินข้าวครับ ที่ร้านอะไรวะเนี่ย ริมน้ำตกอะครับ
ทับริมทาน
ทับริมธาร นี่
อะไร
เดี๋ยวไปกันต่อครับ แม่บอกว่ามีแดนอะไรนะ
แดนสวรรค์
แดนเทวดา
แดนเทวดา แดนสวรรค์เทวดา
แดนเทวดาเฉย
แดนเทวดาครับ เดี๋ยวเราจะไปที่นู่นครับ แม่ส่งรูปให้ดูสวยอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเจอกัน นี่ครับ ที่นี่เขามีน้ำตกจำลองด้วยนะ สวยเชียว ด้านในก็สามารถขึ้นไปได้นะครับ เข้าไปถ่ายรูปได้ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นี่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 ตรงนี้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 นี่ตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูข้างในได้ เดี๋ยวเราลองดูก่อนว่านางแบบของเราจะขึ้นไหวหรือเปล่า โอเคครับ ครับสำหรับแดนเทวดา ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่าการถ่ายรูป
New normal New normal
New normal อย่าลืมนะครับ ไปเที่ยวไหนต้องพกผ้าอนามัย
อนามัยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง อนามัยปิดปากก็ได้
ผ้าปิดปากผ้าปิดปากนะครับผ้าปิดปาก โอเค เดี๋ยวเราก็จะมารื้อฟื้น skill การถ่ายรูปให้เป็นดารากันอีกไม่รู้จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ไม่ใช่ดาราอย่าหาทำ
<laughs> นี่นะครับ ตอนนี้ต้อมก็จะเป็นนางแบบอีกแล้วนะครับ
ถ่ายไว้กูร้อน
<laughs> เป็นไงครับสำหรับที่แดนเทวดา เอ้ยใช่ไหม
แดนเทวดา
แดนเทวดา ก็จะเป็นสถานที่ที่ ในอนาคตคงเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่งนะครับของเชียงใหม่ที่ทุกคนจะต้องแวะมาถ่ายรูป เพราะว่าเจ้าของเขาทำที่นี่ดีมากครับเขาเอาต้นไม้มาลง แล้วก็เนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างให้สวยเลย คือตอนนี้กำลังทำน่าจะประมาณ 70% ได้แล้วครับ แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จดีเนาะ โอเค ก็ทริปเชียงใหม่ก็คงมีประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เราก็คงจะต้องตีรถกลับกันละ แล้วเดี๋ยวถ้าครั้งหน้าเราไปที่ไหนอีก อย่าลืมตามที่ช่องต้อมเหล็งลั้ลลานะครับ แล้วก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ใกล้จะถึง1,000 sub แล้ว ให้ด้วย กำลังจะครบ1,000 sub แล้วนะครับแล้วไงช่วย FC นะครับ FC ต้อมเหล็งลั้ลลานะครับ อยากให้ไปเที่ยวไหนยังไงคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่ใหม่ๆ คาเฟ่ไหนที่ของกินอร่อยๆ เดี๋ยวเราก็จะพาไปแนะนำมา
แนะนำมาค่ะ ต้อมพาไปกิน
ใช่เดี๋ยวต้อมอ้วนชวนกิน
ต้อมอ้วนชวนกิน
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ